ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปแรกของวันที่ 8 นะคะ วันนี้มีลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ก่อนจะเข้าสู่รายการกะมาเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ มื้อนี้แดดร้อนแต่เช้าแท้ๆ นะคะ มื้อนี้อยู่บ้านเพิ่นมีงานพี่น้อง งานบวชเนาะ แอดกะไปร่วมอนุโมทนาบุญนำเพิ่น เพิ่งจะออกมาบ่ทันโดนเนาะค่ะ กะจักหน่อยนี่ก็จะเป็นรถแห่เนาะ มันจะอัดบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันจะเสียงดัง รถแห่ใหญ่เพิ่นเนาะค่ะ แดดแอมแปมแต่เช้าเลย แอดเกือบมาอัดบ่ทัน สามหน่อยมัดรวมลาวพัฒนา ลาวพัฒนานี่แอดจะลงสูตรหลักสิบบนแล้วก็เด่นบน แอดเห็นเปิดเบิ่งแล้วมันชนกัน แล้วก็มันเดินยาวหลายงวด แอดก็เลยเอามาลงฝากพี่น้องเนาะค่ะ เอามาลงฝากพี่ฝากน้องนะคะ มันจะเดินให้ต่อบ่ พร้อมหลักสิบ หลักสิบนี่เดินมาห้างวดแล้ว งวดหกจะเดินบ่ เพราะว่ามันฮอดมื้อหลุดแล้วพี่น้องค่ะ ก่อนจะไปเบิ่งแนวทาง เบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนนะคะ สูตรใดหลุดคือเอาออกนะคะ จะบ่ไปต่อ เอาออกเลย เอาเฉพาะสูตรที่มันพอจะเดินแน่ มาให้พี่น้องเปรียบเทียบเป็นแนวทางเนาะค่ะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ นะคะ ไปเบิ่งเด่นบน ชุดแรก เดินยาวกว่านี้พี่น้อง แต่ว่าแอดเมื่อยมือ ขี้คร้านคัดเนาะค่ะ มันเวลาเฮาบ่หลาย เพิ่งคัดออกลงวันนี้เป็นวันแรก แต่เฮาเอาไว้ใส่ในช่องเฮาทุกงวดนะคะ แล้วก็มันยังมีอีกหลายสูตร ถ้ามันเดินชนกันต่อ แอดก็จะเฮ็ดออกมาให้พี่น้องเปรียบเทียบเอาอีก มื้อนี้ผ่าน มันก็ยังมีอีกหลายชุดที่เดินยาวๆ จังซี่เนาะค่ะ เพราะว่าช่องเฮามันเฮ็ดสูตรเนาะพี่น้อง ออกหาคลิปบ่ได้ก็มีหนทางเดียวที่แอดจะมีแนวทางมาลงให้พี่น้องเนาะค่ะ เอาไปเบิ่งเลยค่ะพี่น้องนะคะ มันจะเสียเวลา ค่ะ มื้อแรกเฮ็ดได้ 4 5 6 ก็มาที่ 4 5 เด่นบนเด้อ ล่างบ่เอา งวดมา 7 8 9 ได้ที่ 8 กับ 9 งวดถัดมา 1 2 3 เข้าที่ 3 กับ 2 มานำกัน 901 งวดถัดมาเข้าที่ 1 บน งวดถัดมา 901 เข้าที่ 90 บนเนาะค่ะ งวดถัดมาได้ 1 2 3 เข้าที่ 2 บน งวดถัดมา 2 3 4 เข้าที่ 2 บน งวดถัดมา 901 เข้าที่ 351 เด่นบนเด้อค่ะพี่น้อง งวดถัดมาได้ 890 เข้าที่ 99 มานำกันเนาะค่ะ งวดว่างหันได้ 890 เข้าที่ 69 9 เข้าอยู่ที่ 9 งวดนี้ได้ 4 5 6 พี่น้อง แอดมีวิธีคิดให้พร้อมนะคะ ลาวพัฒนามันหลุดง่ายพี่น้องมันเปราะบางมากนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องวิธีคิดวิธีทำแคปเอาเนาะค่ะ หลักร้อยบวกกันหนึ่งเทือเนาะค่ะ หลักสิบบนบวกกันหนึ่งครั้ง หลักร้อยบวกกันหนึ่งครั้งแล้วก็หลักหน่วยบนบวกกันสองครั้งได้เท่าไหร่บวกค่าคงที่ เก้านั่นเก้าว่าสัน2 2บวก6เท่ากับ8เนาะค่ะ9 2 18 8 2 16นะคะ6 8กับ8 2 16 6บวก8เท่ากับ14เนาะค่ะ14 14 4บวก1เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6เนาะค่ะพี่น้องนะคะ นี่คือที่มาของ แนวทางเลขเด่นบนเนาะค่ะไปสูตรที่2เลยค่ะพี่น้องนะคะ สูตรที่2ใบที่2เนาะค่ะพร้อมทำแอดจะเอาสูตรหลักสิบบนมาประกบมือนี้มันเข้าคู่ใดเนาะค่ะ นะคะ ค่ะเด่นบนชุดแรกก็คือ938เข้าที่3บน2 7 8 2 7เข้าที่7นะคะเข้าที่2กับ7พูดแหละแต่ว่า2มันไปหลักร้อย5 9 4เข้าที่9 4กับไปหลักร้อย2 6 1 2เข่า8 2 7 2เข่า5 9 4 5เข่า5 9 4 9เข่างวดที่แล้ว9 3 8 9เข่างวดนี้9 3 8บ่ชนจะไปชนหลักสิบพี่น้องนะคะให้เบิ่งวิธีคิดวิธีทำเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง หลักหน่วยบนบวกกัน3ครั้งได้เท่าไรบวกค่าคงที่นะคะ9 3 27 27บวก2เท่ากับ29เอาแต่ไป9บวก4เท่ากับ3 13นั่นแหละค่ะ13บวก5เท่ากับ8เอาแต่ถ่ายมันเนาะค่ะพี่น้อง938เด้อค่ะ ที่มาของ938ไปดูสูตรหลักสิบบนนะคะพี่น้องก็คือเด่นบนคือเก่าแหละแต่อันนี้คัดออกมาพิเศษเป็นหลักสิบเนาะค่ะ นะคะ อ้าวได้งวดแรก358เข้าที่5หลักสิบ งวดถัดมา792เข้าที่2หลักสิบบนงวดถัดมา570เข้าที่5หลักสิบบนงวดถัดมา792เข้าที่9หลักสิบบนงวดถัดที่แล้ว681เข้าที่6หลักสิบบนงวดนี้ได้358มันชนได้ป่ะนี่พี่น้อง มันชนกับตัวใดแน่นะคะจะต้องไล่ลงมาตา552เนาะค่ะ552อยู่ตรงไหน นะคะ ตรงนี้เนาะค่ะ552นี่เนาะพี่น้องนะคะ552อยู่ตรงนี้เนาะค่ะ เห็นป่ะค่ะพี่น้อง ฝั่งนี้ได้2 อันนี้ก็ชนกันอยู่ที่2เนาะชน1กับ2นั่นล่ะแต่ว่า1บ่มาเนาะค่ะ2 2ฝั่งนี้ได้5 5 5 2ได้2 2 5นั่นล่ะพี่น้อง สลับเอา นะคะงวดถัดมาก็ชนกันอยู่ที่2 2 3ตัวเลยค่ะที่2 1งวดถัดมาฝั่งนี้ได้1ฝั่งนี้ได้5ฝั่งนี้มี5เข้าที่5 1งวดถัดมาที่ออกตองเก่าเนาะค่ะ สูตรนี้ได้9ชน9ชน9 9 3ตัว ค่ะงวดที่แล้วอันนี้ชน9ชน9แต่หลักสิบเด้อนี่พี่น้องเดี๋ยวแอดจะเอาเลี่ยงจับให้อวยไม่หลักสิบก็คือ6 9นี่พี่น้อง งวดนี้นะคะงวดนี้ เอาพี่น้องบ่เห็นนำตัวนี้เว้าอยู่ผู้เดียวตัวค่ะนี่ นะคะ อันนี้ก็คือ มันเฮ็ดสูตรบ่พร้อมกันพี่น้องทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ เข้าแกะสูตรขึ้นมาบ่พร้อมกันอยู่แล้วเนาะค่ะ แกะคนละเทียไล่ลงมาแต่ชุด52นั่นล่ะพี่น้อง คือชนกันถ้าจะเอาให้ถูกต้องก็คือเอาหลักสิบไว้ข้างหน้า เนาะค่ะ หลักสิบไว้ข้างหน้าไล่ลงมาแต่52เนาะค่ะพี่น้อง นะคะ52นะคะนี่แหละ หลักสิบเป็นหลักสิบอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ52นะคะ นี่ค่ะพี่น้อง เห็นป่ะค่ะพี่น้องนั่นแหละ เดี๋ยวแอดจะซูมกล้องให้เนาะค่ะ5 2 2 2 2 2มาที่52เนาะนะคะแอดก็เฮ็ดเบิ่งยากคือกันนะคะ กับเบิ่งยากคือกันเพราะว่ามันขัดคนละสูตรพี่น้องอันคนละเทียพี่น้องนะคะเอางวดนี้เลยก็แล้วกันพี่น้องนะคะ หลักสิบได้5 358เนาะค่ะ358เฮ็ดงานผู้เดียวพี่น้องมันก็ยากจักหน่อยนึงนะคะ หลักสิบได้358นะคะ เด่นบนชนกันบ่ ชนกันอยู่ที่หลักสิบก็คือ8กับ3เนาะค่ะชนกับเด่นบน เพราะฉะนั้นเด่นบนต้องมี3มี8พี่น้องนะคะ หลักสิบบนเนาะค่ะ ตามที่เบิ่งมามันบ่ทันหลุดจากงวดนะคะ ชนคือมันมาเนาะค่ะงวดที่แล้วเห็นบ่ค่ะ สองสูตรหลังชนกันอยู่ที่9หลักสิบได้6เนาะค่ะจริงๆแล้วงวดที่แล้วมันชนกันอยู่ที่8พี่น้อง8บ่มีบ่มาบ่เกิดเลย ก็เอาแน่นอนบ่ได้ดอกกับสูตรทั้งหลายทั้งปวงพี่น้องค่ะ ก็ฮอดเวลามันก็หลุดของมันไปตาม ลาวพัฒนาเนี่ยมันก็หลุดไว้อยู่แล้วนะคะ358 456 938นะคะ นะคะ เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ กับแนวทางของเฮามื้อนี้เนาะ เด่นบนนะคะ เด่นบนชนกันแล้วก็เดินมารัวๆ แอดจะคัดชุดออกมาให้บ่พี่น้องว่านะคะ แอดจะคัดชุดออกมาให้พี่น้องบ่ เพราะว่าผู้ที่บ่ได้คัดเนาะ อันนี้ยึดที่หลักสิบนี่มันยังเดินอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ หลักสิบ 358 หลักสิบบนเนาะค่ะ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อนะคะ เฮ็ดงานผู้เดียวพี่น้องมันก็เลยบ่ชัดเจนเนาะค่ะ มันเลยเป็นเคียงๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ